เอาแล้วครับผมมารับชมกันนะกับตัวแมนยูไบอันร็อบสัน ปีเตอร์ชไมเคิลครับผมนี่ฮะคลิปก่อนนะครับเราได้รีวิวนะครับผมพี่จอร์ดเบสไปนะครับผมคลิปนี้ฮะจอร์ดเบสเอามาเป็นตัวประกอบในคลิปนี้นะครับเราจะเน้นร็อบสันครับกับชไมเคิลเป็นหลักนะครับด้วยนะให้ทุกคนได้ดูความเหนียวของชไมเคิลแล้วก็ให้ทุกคนได้ดูการแบบสารพัดประโยชน์ของไบอันร็อบสันนั่นเองนะครับผมยังไงฮะเราจะไปอย่างไวๆครับทุกคนนะให้ทุกคนไปดูสูตรการอัพกันก่อนเลย นี่ครับของผมนะ50 10 6 10นะครับสำหรับไบอันร็อบสันนะครับส่วนชไมเคิลนะครับอย่างแบบภูมิใจนำเสนอมากนะครับทุกคน คือ20นัดอะโดนไปถึง10ลูกหรือเปล่าแค่นั้นแหละไม่อยากจะโม้หรอกนะครับ นะ1นะดูดินี่ก็4 12 9 8นะครับผมแนะนำจริงๆเพื่อนนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนนะแล้วก็เดี๋ยวให้ไปดูค่าพลังร็อบสันกันสักนิดหน่อยนะเป็นสไตล์ box to box นะครับเท้าซ้ายนะเพื่อนแต่บอกก่อนว่าร็อบสันถนัด2เท้านะครับถึงเก่งอ่ะแต่เท้าซ้ายเป็นหลักนะ นี่ครับดูหาช่อง82นะครับการคงบอลนะ90 92 90นะครับผมบอลสั้นบอลยาวนะครับ92 90นะฮะ แล้วก็ finishing 82นะครับอาจจะตรงแบบบิด curler หน่อยแหละไม่ให้ finishing กับค่าโค้งมันน้อยมากนะดูดิ finishing 82ค่าโค้ง79นะครับผม โอ้โหโคตรอ่อนเลยเว้ยเกมรับก็ถือว่าแจ๋วมาเลยนะเกมรับนะครับ แล้วก็นี่ครับผม speed 90 speed ต้น86นะครับ power kick 92ก็ถือว่ายิงแรงด้วยนะครับผมยิงดีในรอบสัตว์นะ balance 83 แล้วก็ stamina 93 นะครับผมครบครันนะและสองเท้าด้วยนะครับสำหรับไบอันร็อบสันเพื่อนผม boost เป็น striker นะครับก็คือ เหมือนว่าเราจะมาสุ่ม boost นะครับไม่ใช่ striker นะวะ นะครับ skill ที่ผมชอบเลยคือ Visionary Pass ใส่บอลให้เพื่อนเล่นง่ายมากผม ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายแทงหรือว่าการชิปข้ามหัวนะครับหรือว่าการเปิดจากริมเส้นนะบอกเลยว่าโคตรดีครับเป็นการจ่ายบอลให้เพื่อนเล่นง่ายๆสบายมากนะครับนี่แหละที่ดีตรงนี้นะเพื่อน แล้วก็บิด curler นะครับก็ถือว่าเป็น skill ประกอบแล้วกันไม่ต้องไปสนใจแม่งหรอก ที่หมายบิด curler เนี่ยครับผม skill ที่ผมคนเพิ่มจริงๆมันมีเยอะกว่านี้อีกนะ double ทน double touch นะครับเอามาเพิ่มได้นะเพื่อน นะครับผมแล้วก็ one touch pass นะยังขาดอยู่นะครับเหมือนกันนะไอ้เชี่ยกองกลางขาด one touch pass คุณเหลือเชื่อว่ะ นะครับผมก็คนนี้ผมก็ไปเพิ่มมาสุดๆมานะครับผม ชิวๆทุกคนส่วนนะฮะเนี่ยปีเตอร์ชไมเคิลนะครับมาดูกัน ประมาณนี้ไม่ใช่นี่หว่าครับลัง คือแบบชิวๆแหละเป็นโกสไตล์เกมรับนะครับผมก็ต้องบังคับโกออกมาเองนะนี่ นะครับ101 95 97 95 95นะครับผมแล้วก็นี่ฮะจำ91นะครับบอกเลยว่าเด็ดมากๆนะครับเรื่อง skill ถือว่าครบครันนะ ครับผมเพิ่ม Fighting Spirit Sole Control มาก็ได้นะครับผมแล้วก็เป็น boost goalkeeping นะครับเพื่อนๆประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราลุยกันนะกับตัวแมนยูทั้งสองตัวนี้ครับผมไบอันร็อบสันกับปีเตอร์ชไมเคิลนะ Let's go ในเกมครับทุกคน
เบอร์บู top up บริการเติม eFootball ราคาถูกปลอดภัยแน่นอน มีทุนจดทะเบียนกว่า 1 ล้านบาท และยังมีหลายเกมให้เลือกเติม ทองโคตรจะนำโชค ใครสนใจ add ไลน์หรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ จุ๊บจุ๊บ
มาแล้วครับทุกคนนะลุยครับผมกับตำนานแมนยูของเรานะครับเอาจอห์นเบนมาเสริมไหมนะที่เราบอกกันนะฮะไป let's go วิ่งครับป่าเลยครับจอนะฮะ จอร์จควงผมจอร์จควงฮะจอร์จเราคล่องอยู่แล้วนะครับ จอร์จเราคล่องเลยโอ้ยจะ fake shot แม่งเอ้ยกดไม่ติด ถ้าติดได้ใส่ชัวร์ฮะเมื่อกี้ของจริง บอกก่อน ไม้ปะล่ะ ลุยต่อเดี๋ยวเราชมนะครับฟอร์มของชไมเคิลนะเพื่อนๆว่าชไมเราจะโหดแค่ไหนนะฮะเฮีย ร้อยรับสันด้วยนี่รับสันอีกตัวนึงนะครับ ไปอันหลอบสันโอ้ยยิงคน รับสันถ้าแบบเป็นแนวแบบเอาโลสกีมเมอร์มานะบอกเลยโคตรมันครับผมไม่เอาบิดเคลเลอร์มาให้ จะตายยังไงจริงอ่ะ ทำมันหลอกมา เดี๋ยว หลอกส่งนี่แหละใกล้เลย เขาหลอกเลยแหละ ไปครับไปแล้วฮะไม่สนโลกอ่ะ เห็นป่ะไม่สนโลกอ่ะ โอ้เพื่อนไม่ค่อนสวย เพื่อน สวยเพื่อนนั่นแหละบล็อกได้ครับผม เอาคนหนึ่ง ผ่านดิ ปากโคกโคกโคกเกียเตะโอ้โห แรงนะฮะยังไม่ได้มีเห็นชไมเคิลนะครับหรือเรารับสั่งเฟี้ยวๆนะ มีได้ลูกนึงนี่ครับผมในช่วงแรก ต่อมารอดูกันแล้วกัน นะครับชาล่า แต่มีตั้นด้วยนะครับรอดูตั้นนะตั้นเฟี้ยวแค่ไหนอ่ะ ตั้นฝั่งเขานะไม่ฝั่งผม ผมเป็นกุลิตกับ จอร์ดเบสนะครับผม โดนดิจอร์ดเบส ผิดนี่ไง โอ้เลยครับยิงหนักๆอ่ะชไมเคิลเอาให้หมดพูดจริง นะฮะ คือแบบยิงลูกสายมาเลยนะชไมเคิลเซฟอะคิดดูแล้วกัน ลีโอเนลแมสซี่ โยนมาฮะ6 6 6ไปเคียว ไปครับกาตูโซ่ฝากครับจอร์จ ครับจอร์จฮะจอร์จครับผมไปครับจอร์จโอ้โหจอร์จหลอกใครเนี่ยหลอกตัวเองเนี่ยกู จะบ้าเอ้ารับสัน แบบนี้รับสันแบบนี้รับสันแบบนี้รับสันวิ่งดิ รับสันแตะไปครับรับสันนะไม่ฝากครับผมรับสันตัวไกลครับเพื่อนแล้วก็เอ้าเหี้ย แล้วเข้าเฉยงงไหมล่ะ งงไหมล่ะ งงมากด้วยเนี้ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ย รั่วจัด แบตเหลือ20เลย ไม่ก็ตรงเวลา เล่นเกมชอบเป็นแบบนี้เลยเวลาปกติไม่ค่อยเป็นหรอกน้อยเล่นเกมปุ๊บเป็นปั๊บ ไกลผมไปฮะวันนี้ขายาวเท่ รับสันครับรับสันไปอีกฮะรับสันอีกแล้วจริงทำไมจริงๆเพื่อน ไปเลยครับบางรูทครับบางรูทโดนปไหนดักหน้าวะ ตัววิ่งเลยเพื่อน จิ้มเพื่อนสวย รับสัน ซ้าย สอง ไปครับรับสันวิ่งฮะโอ้โห รับสันขออนุญาตเข้าซ้าย ยังไม่ไหววะ โดนตัวใหญ่ชนอะ จริงๆรับสันจริงๆมันดีนะเว้ยแต่แค่ตัวใหญ่ชนมันไม่ค่อยไหวครับ โอเคเพื่อน โอเคฮะครึ่งแรกสวยงามสง่าอยู่ครับผมเป็นการที่รับสัน assist นี่ครับมิวเชอรี่ pass นะจ่ายมาให้กุลิตโขกนะครับผมถ้า visionary pass ไปจากริมเส้นน่ะผมว่าค่อนข้างจะดีมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันจ่ายเพื่อเล่นง่ายเว้ยพอเพื่อเล่นง่ายอ่ะอย่างกุลิตมีกุลิต header เนี่ยมันจะขึ้นโขกได้ยิ่งง่ายมากขึ้นนะขึ้นโขกปุ๊บโหมกก็เลยครับ จริง อาจจะช้าไปนิดนึงนะแต่ดีรวมๆถือว่าดีครับ ไปครับเพื่อนเบิร์ดสันทางนู้น ดึงครับโอ้ยจิ้มคนนึงเอารับสันได้เนี่ยไปแล้วครับ visionary pass visionary pass จัดให้หาเพื่อน จัดให้หาเพื่อน เชี่ย โอ้เสียเครดิตกูจัด รับสันบอก เรียบร้อยดีเลยนะเอา โอ้ยรับสันเป็นแบบ box to box ที่แบบโคตรมากแบบ ไม่อยากเสียบนะเพื่อนนะโอ้โหจะมาเพื่อนนะจัดให้ จัดให้ฉันบอกฝากเพื่อน หาแล้วดีโอกู โอ้โหลูกนี้จะให้ใครเซฟอะไรเย็น ลีโอกูดึงลง ไอเวนนะลีโอลูกพ่อรับสันยกไปนั่นแหละจอดเบสเข้ากลางมาสวย สวย สวย โอ้โห สวย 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 สวยไอ้ที่ ลูกลีดเกือบหล่อ หกเพื่อน คือแบบอากาศหล่อเอ้ากัดจุโซ่กัดอ่านโดนแทงกันนะเพื่อน มาคนละตัวกลางมีคนนึงคนละตัวเพื่อนคนละตัวนั่นแหละ แล้วรับสันฝากครับผม1-2ฮะแบบนี้1-2เลย และไปแล้วครับผมไปเลยครับจอร์ดเบสฮะจอร์ดเบสด้วยความเร็วไปแล้วครับจอร์ดเบสความเร็ว เบสความเร็วครับรับสัน สันเข้าครับรับสันบนฮะสันบน สันเข้าริมเส้นครับผม รับสันริมเส้นแล้วสันโยนไงเพื่อนแล้วก็โขก ทีนึงเพื่อนทีนึง ไปอันล้อมสัน ได้ปะ ทีนึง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 โอ้เขาได้ฟาวฮะ ผมปั้นอยู่นะร็อบสันนะจริงอ่ะ ปั้นอยู่นะครับ เกมนี้อยากให้เห็นแบบศักยภาพเขาไงแต่ใครยังไม่เปิดนะ เตะตัวเองนี่ป่ะ โอ้สวยสวยโอ้โหร็อบสันนะครับสุดยอดว่ะสุดยอดว่ะโอ้โหร็อบสันโยกไปครับฝากฮะดึงเลยครับผม ครับจ่ายมาฮะร็อบสันที่นึงล็อบสันอีกโอ้โหจ้า ยกมือเลยครับเก็บหรือเปล่า เฮียกูทำสกอร์อยู่แล้วร็อบสันกูบอก ไงเข้าลูกเนี้ย จะบ้า ร็อบสันยิงครับเท่านั้น ร็อบสันยิงเท่านั้นนะผมบอกก่อน ด้วยจิตใจนะฮะร็อบสันบอกว่าพี่ของจริงอยู่แล้วเด็กแมนยูมันของจริงเว้ยเพื่อนตรงกลางไม่มีเหลือ เห็นหรือเปล่า นะครับไบอันร็อบสัน กัปตันมาเวลแห่งแมนเชสเตอร์ ซิตี้ พูดยังไม่จบ นี่ครับผมก็สวยงามมา ตาต้องเหลืองอ่ะ คนหนึ่งเพื่อนมีสองคนนะเว้ยอย่าลืมนะเว้ย ไปครับโอ้โหร็อบสันนะ ร็อบสันจะให้มา โอ้โหร็อบสันกูเริ่มเรียงแล้วเริ่มเล่นแล้วพอละทุกคน อย่าทำที่1-2ไม่เห็นน้องชาย ไอ้เบียดจังเลยวะแม่ง เฮ้ยเฮ้ยน้องชายพี่อยู่ทำไมขึ้นน่ะได้เซฟลูกสองลูกเองอ่ะวันนี้ เอาไปให้ทำไมขึ้นเซฟลูกได้ไม่ได้ ลืมไป เว เสียบเสียบเสียบ เฮ้ยโอ้โหหันจริงอ่ะเพื่อนเดี๋ยวน้องไปจริงเพื่อนจะทำงานเกินไปหรือเปล่าแบบเนี้ย โยนไหมครับบางรู้นะเราไม่มีเปลี่ยนตัวนะครับ เราเน้นใช้พลังงานแบบประหยัดอะ คุ้มค่าเลยว่ะไม่ใช่ประหยัดคุ้มค่าเว้ย ฝาก เอ้า เพื่อนกูโดนเนี่ยกูร้องนะเพื่อน กลาง สันฝากสวยครับสองฮะ ไปเลยครับผมโยนผิดตัวได้ไหมนะฮะ จะให้รับสั่นเมื่อกี้จะปั้นจัดเลย สวัสดีเพื่อน ตอนเบส1-2ไปเพื่อนโอ้โห เอาไปก่อน2-1นะครับรับสั่นทำเกม แล้วก็ใครครับไม่ออนเดอร์แมทมีอยู่แล้วเห็นเดินอยู่ โดนว่าใครอ๋อไม่ใช่ ทำไมเคลื่อนเซฟกี่ลูกวะเซฟไป2แล้วก็มีบทบาทเพื่อนไม่มีปัญหาว่า เกมนี้นะครับอยากเน้นให้เห็นร็อบสันนะครับกับชไมเคิลนะก็คือปั้นค่อนข้างเยอะมากนะครับผม นะฮะแต่ส่วนจอห์นเบสเนี่ยเกมนี้เงียบเลย เพราะเราไม่ได้ปั้นถ้าผมเล่นจริงๆนะเล่นแบบปกติทั่วไปนะครับแบบเล่นด้วยแบบลง rank ทั่วไปเลยนะเราจะเล่นจอร์ดเบสเป็นหลักนะครับผมก็คือกองหน้านะเราใช้เป็นจอร์ดเบสเป็นหลักนะครับเพราะจอร์ดเบสคล่องมากแล้วก็ยิงคมมากๆครับผม แต่คืออันนี้ฮะเรามาเล่นแบบเอาคอนเทนต์กันหน่อยนะครับมารีวิวตรงรีวิวตัวนะก็จะมีชไมเคิลนั้นด้วยดิ 6.0 เลยนะแล้วก็รับสัน 7.5 นะครับผมถือว่าเฟี้ยวมากๆนะเพื่อน นะครับใครที่ยังไม่จัดแพ็คแมนยูนะครับก็แนะนำให้จัดมากๆนะครับผมเรียกว่าใช้งานได้ทั้งหมด3ตัวรวดเลยนะเพื่อน จริงฮะคือคุ้มอ่ะ3ตัวใช้งานได้หมดเลยนะครับเหมือนกับแพ็คก่อนเลยแพ็คก่อนมีลูนี่ลีโอเฟอร์นานนะครับแล้วก็จะมีดารินเฟเชอร์นะก็หลักๆก็คืออาจจะเป็นลูนี่กับลีโอนะครับที่แบบเก่งๆเลยนะครับผมส่วนดาเลนก็มีคนใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับส่วนผมก็เหมือนกันนะใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับผม นะแต่บอกเลยว่าเด็กแมนยูตัวแมนยูมันของจริงเหรอเพื่อนฝากกันด้วยนะจ๊ะโอเค นะครับผมใครที่หลงเข้ามาดูนะครับก็ฝากทุกคนกดติดตามกันด้วยนะฮะผมไลฟ์สดอยู่ใน TikTok ทุกวันนะครับผมมารับชมกันได้นะครับช่วงค่ำๆนะครับประมาณ 3-4 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมมารับชมกันได้นะมาจะมาเล่นด้วยกันนะครับ donate ดูทีม donate เล่นด้วยกันหรือว่าพูดคุยกันปกติได้หมดทุกรูปแบบเลยนะครับผมโอเคนะครับทุกคนประมาณนี้ครับคลิปนี้ครับผมหากชอบนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ